สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอย ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขแนวทางพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บรรยากาศแจ่มใสเนาะสวยงามอ่ะ เพราะว่าฮานอยเราจะมีกันทุกวันจะสรุปให้ ทุกเซียนที่ให้มาเนาะ มื้อนี้ไปฮานอยกันก่อนพ่อแม่พี่น้องสี่รอบห้ารอบจังไปลาวพัฒนาเนาะ มื้อนี้มีลาวพัฒนานำเด้ออย่าลืมไปลาวพ่อแม่พี่น้องไปฮานอยกันแล้วเนาะเอาเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเด้อค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เฮาไปฮานอยกันสุด ปังสุดยอดแล้วเฮาจึงต่อลาวพัฒนาเนาะค่ะ ไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะ
ท่านี้ก็จะเป็นฮานอยเด้อพ่อแม่พี่น้องฮานอยของมาดามเมื่อวานได้ไป หนึ่งรอบรอบพิเศษเนาะเพราะว่ามาดามเน้นรอบพิเศษเด้อของมาดามเนาะ ก็เข้าไปแล้วหกหกนะคะเมื่อวานรอบพิเศษเมื่อนี้ก็เน้นรอบพิเศษคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ของมาดามเข้าสองมือติดแล้วเด้อรอบพิเศษเด้อ ใครเป็นแฟนคลับของมาดามไปสี่นอยถึงห้านอยเนาะมื้อนี้มาจับตามองว่าของมาดามจะเข้าจะปังจะผ่านไหมเนาะค่ะเนาะ สายขยันไปฮานอยเฮาไปฮานอยก่อนแล้วเฮาก็จังไปลาวมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง มีถึงน้อยถึงลาวมื้อนี้เอาจัดไปชอบไปอันใดไปอันนั้นเนาะ ฮานอยของมาดามให้วันนี้ รูด สี่นอยถึงห้านอยศูนย์กับสอง สองตัวสี่หางศูนย์สี่ศูนย์ห้า สองสี่สองห้า เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์สองสอง สามตัวสามหางศูนย์สี่สองศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ สองห้าเด้อค่ะเน้นรอบพิเศษเด้อค่ะเด้อสองตัวเน้นสองหางศูนย์สี่สองห้า สามตัวเน้นสองหางศูนย์สี่สองศูนย์ สองห้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะ แต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ไม่แน่เนาะวันนี้อาจจะได้ไปฮานอยแล้วก็ไปต่อลาวได้มือนี้ เอาไปติดตามชมเด้อลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อลงให้แล้วเนาะของมาดาม ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มก็ได้ไปหนึ่งรอบแต่เป็นรอบเฉพาะจิตเนาะ วันนี้เซียนหนุ่มให้มาเน้นรอบ ปกติเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าจะเข้ามาเนาะ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัดรูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยเจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หาง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า สามตัวสามหาง เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเก้าเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหาง เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็สามตัวเน้นหางเดียว เจ็ดเก้าศูนย์เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกกิ๊ก ของล็อกกิ๊กก็ได้ไปสามรอบเด้อพ่อแม่พี่น้องสามสองสองสามไปรอบ สามัคคีแล้วก็รอบกาชาดเนาะเมื่อวานของล็อกกิ๊กเนาะ แล้วก็ต่อด้วยรอบ ต่อด้วยรอบเอ่อพิเศษเนาะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่วันนี้วันใหม่ไปใหม่ แล้วก็เข้ารอบอัน สามัคคีนี่เข้าบนล่างได้พ่อแม่พี่น้องสองสองกับไปเด้อค่ะเด้อ วันนี้วันใหม่ถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กนะคะ ล็อกกิ๊กให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอยสามกับสี่สองตัวหกหาง สามห้าสามหกสามเจ็ด สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นสามสามสี่สี่สามตัวสี่หางก็จะมี สามสี่ห้าสามสี่ หก สามสี่เจ็ดสามสี่สี่เด้อค่ะสองตัวเน้นสี่หางสามห้า สามเจ็ด สี่หกสี่เจ็ด สี่สามตัวเน้นสองหางสามสี่ห้าสามสี่เจ็ดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของชอเชษชัยของชอเชษชัยก็ได้ไปสองรอบพ่อแม่พี่น้อง ไปรอบเฉพาะจิตแปดศูนย์เนาะก็ต่อด้วยรอบปกติ หกศูนย์เนาะค่ะอ่ะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ถ้าใครจะตามชอเชษชัยชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอยสองกับสี่สองตัวหกหาง สองห้าสองหกสองเจ็ด สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสี่หางสองสี่ห้าสองสี่หกสองสี่เจ็ดสองสองสี่แล้วค่ะสองตัวเน้นสามหาง สองห้าสองเจ็ด สี่ห้า นะคะสามสามหางเด้อพ่อแม่พี่น้องสามตัวเน้นหางเดียวสองสี่ห้านะคะอ่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะแมวน้อยนำโชคก็ได้ไปรอบสามัคคีพ่อแม่พี่น้อง ไปรอบกาชาดแล้วก็รอบสามัคคีสามสองสามสองเนาะอ่ะสองรอบ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยหกกับหนึ่งสองตัวหกหาง หกสองหกสี่หกสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะ สองตัวเน้นสามหาง หกสี่หกสามหนึ่งแปดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามน้อง แมวน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อ เป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณก็ได้ไปสองรอบเนาะสามสองสองสามเมื่อวานนี่เข้าไปสองรอบแล้วก็แตกบนล่าง รอบสามัคคีเนาะ เข้าไปสองสามตรงๆแล้วก็สองสองนะคะ ของซองสุวรรณเมื่อวานวันนี้ถ้าใครจะตามซองสุวรรณให้มา ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยเก้ากับหนึ่งสองตัวหกหาง เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า เบิ้ลก็จะเป็น เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสี่หางก็จะมีเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเด้อค่ะ สองตัวเน้นสี่หาง เก้าเจ็ดเก้าแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะคะสามตัวเน้นหางเดียวเก้าหนึ่งเจ็ดอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณวันนี้เด้อค่ะเด้ออ่ะหน้าจอแล้วไปต่อเนาะ เป็นของเลขมีที่มาเลขมีที่มาเข้าไปรอบกาชาดหนึ่งสี่ตรงๆเนาะค่ะเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย สองกับสี่สองตัวหกหาง สองศูนย์สองหนึ่งสองสาม สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง เบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสี่หางก็จะมี สองสี่ศูนย์สองสี่หนึ่งสองสี่สองสองสองสี่เด้อค่ะ สองตัวเน้นสี่หาง สองศูนย์สองสามสี่ศูนย์สี่หนึ่ง สามตัวเพิ่นคือบ่เน้นให้ละมาดาม เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของ เลขนี้ที่มาเนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ ของเลขลับนางฟ้า ก็ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยเจ็ดกับเก้าสองตัวหกหาง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า สามตัวสี่หางเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อค่ะสองตัวเน้นสี่หาง เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเก้าศูนย์เก้าสองสามตัวเน้นหางเดียวเจ็ดเก้าศูนย์เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเด้อค่ะขอบพระคุณหลายๆเป็นของแมวน้อยนำโชคเนาะเมื่อวานนี่เพิ่นให้มาตอนสายๆลงไงบ่ทันเพราะว่ามาดาม อัดคลิปโหลดคลิปไว้แต่เด็กเด้อพ่อแม่พี่น้องถึงมาดามจะลงสายคือจังมื้อนี้ มาดามก็อัดไว้ตั้งแต่เช้ามืดเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ปานนั้นยังแขกมา เดี๋ยวก็แขกมาเดี๋ยวก็แขกมา อันเฮ็ดงานก็เป็นคัดๆคล่องๆก็บ่ได้ว่าแขกเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่ามันเลยล่าช้า ถ้าเพิ่นให้มา เลขฮานอยออกปุ๊บให้มาปั๊บนั่นมาดามสิได้ฟ้าวจดไว้นั่นก็คือเตรียมตัวทันเนาะพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษแฟนอันแฟนคลับของน้องสำลีเนาะค่ะวันนี้ให้มาแล้วอ่ะผู้ใดจะตามของน้องสำลี น้องสำลีให้มาวันนี้รูด แล้วรูดสี่นอยถึงห้านอยหกกับสี่สองตัวเก้าหาง หกศูนย์หกสี่หกสาม สี่สามสี่หนึ่งสี่เจ็ด สามหนึ่งสี่สี่หกห้า สองตัวเน้น ห้าหาง หกศูนย์หกสี่หกสามสี่สามสี่หนึ่งเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามน้องสำลีเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ